ประเภทอพยพ รุนแรง
อ๋อไอ้ข้างบนนั้นที่ฮะ
อ่า ดอนเมืองหลักสี่ สายไหมบางเขน เอ่อ
ยุทธนา
บางพลัด ทวีวัฒนาตลิ่งชันพวกพวกนี้ซีเรียสหน่อย ซีเรียสหน่อยกลุ่มที่หนึ่งนะซีเรียส กลุ่มที่สองนี่น้ำขึ้นน้ำลง ก็เขตริมแม่น้ำ นี้ ออกพิจารณาจากแม่น้ำเจ้าพระยาไปสัก สักกิโลหนึ่งนี่น้ำขึ้นน้ำลง นะฮะ น้ำลงกลุ่มที่สองนะ แล้วก็ รวมทั้งไอ้คลองที่บ่าลงมา สองฝั่งคลองที่บ่าลงมานะฮะ กลุ่มที่สามคือที่รับน้ำยังไงก็โดน spot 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 ไม่เยอะเป็นทุ่งเป็นทุ่งรับน้ำกันบางแคอย่างเงี้ย
อันนี้บางแค
เนี่ยพื้นที่รับน้ำนี่โดนบ้าง
จุดๆนี่คือ
จุดๆนี่นะ
spot พวกรับน้ำอ่ะโดนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโดยธรรมชาติของผังเมืองมันโดนอยู่แล้ว
อ๋อเขียวลาย
เออส่วนอันนี้โดนตลบหลังนิดหน่อยหนองแขม หนองแขมน่าจะโดนตลบหลัง
เข้าแล้ววันนี้หมู่บ้านเศรษฐกิจมาแล้ว
ตลบหลังอ่าตลบหลังตลบหลัง
ของภาษีเจริญมันมีไหม
เรือนยังยังน้อยน้ำยังน้อย ส่วนยี่ยี่สิบถึงยี่สิบสองเขตเนี่ย ผมว่ามีโอกาสรอดสูง ที่ที่ยังไม่มีอะไร mark อยู่เนี่ยมีโอกาสรอด
อืม
ประมาณอย่างเงี้ย นะ
ไออันนี้โดนหนักหรือไม่หนักนะคะลอง
ไม่มันก็แค่น้ำขึ้นน้ำลง
ริมริมริมกิโลหนึ่งใช่
น้ำขึ้นลง
อ่ะน้ำขึ้นน้ำลง
ไหมคะ ก็คือรัศมีออกจากแม่น้ำเจ้าพระยากิโลหนึ่ง
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าอ่าประมาณน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงประมาณเนี้ยเนี่ยแล้วดูเนี่ย
ทางขวางกิโลหนึ่ง